แทบจะไม่ใช่ช่องรีวิวหนังสือแล้ว แต่ว่าจะเป็นช่องที่แบบอัปเดตหนังสือเล่มใหม่ที่เข้ามาในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนก็ห่างหายกันแบบไปหน้าฟีดแบบพอสมควรเลยก็คือ ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ เราก็แบบว่ามีหางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบติดกับธุระอะไรต่างๆ ที่แบบว่าก็เคลียร์ตารางไม่ได้ แล้วก็ยังหาเวลาแบบอัดคลิปหรืออ่านหนังสือให้จบสักเล่มอะค่ะ ยังแบบไม่มีเวลาเลยก็เลยแบบว่าเออห่างห่างหายไปเลย แต่ก็แบบมี เก็บ list หนังสือที่แบบอยากจะซื้อก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็แบบพอเริ่มจัดสรรเวลาได้แล้วแหละ ก็โอเค ได้เวลาของการอัดคลิปแล้ว แบบไม่อยากห่างหายไปกับการอัดคลิปใน TikTok นานเกินนะคะ กลัวทุกคนคิดถึงหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำหนังสือสองเล่มที่เราแบบเพิ่งไปซื้อมานะคะ ก็เป็น feel จริงๆ อัปเดต list กองดองในบ้านละกันมันแบบเล่มนี้มันน่าอ่านอะไรยังไงนะคะ เริ่มกันที่เล่มแรกกันก่อนค่ะ เรื่อง Metamorphosis นะคะของคุณ Franz Kafka คือก่อนหน้านี้คือเราเห็น edition ที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าเหมือนคลับคล้ายคลับคลาว่า เอ๊ะ เราน่าจะเอามาตีพิมพ์เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พอเดินๆหาในร้านก็คือ โอเค เจอจริงๆ ก็เลยแบบอ่ะซื้อเป็นภาษาไทยมานะคะ วรรณกรรมเล่มนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นวรรณกรรมที่แบบขึ้นหิ้งได้เลยของเยอรมนีนะคะ เราอ่านปกหลังแล้วก็เอ้ย รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแบบน่าสนใจมากๆ แล้วผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาแบบเหมือนเป็น feel เป็นหัวหน้าครอบครัวแบบส่งเสียให้น้องสาวทุกๆอย่างที่แบบเขาแบบสร้างมา จนวันหนึ่งเขาแบบตื่นขึ้นมากลายเป็นแมลงสาบ เหมือน กับว่าสิ่งที่เขาสร้างมาค่ะ มันแบบค่อยๆหายไป แล้วก็ตัวตนเขาที่แบบความเป็นมนุษย์นะคะ ก็ ค่อยๆหายไปด้วย ซึ่งแบบ เขาพูดถึงว่าเออความขมขื่น ความแบบว่าเสียดสีอะไรหลายๆอย่างแบบกับสังคมในมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแบบดูเป็นเล่มที่แบบน่าติดตามมากๆ ก็เลยซื้อมานะคะ เล่มที่สองค่ะ ชื่อว่า Brave New World นะคะ อันนี้เป็นฉบับตีพิมพ์ภาษาอังกฤษ แต่แบบว่าเราก็แบบลอง search ดูแล้วค่ะ ก็คือมีตีพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วย เขาใช้ชื่อว่า โลกที่เราเชื่อ เล่มนี้ก็แบบน่าอ่านมากๆเหมือนกัน เป็นผลงานของคุณ Aldous Huxley นะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็เป็น feel ของการนำเสนอแนวความคิดทางการเมืองที่มีการปกครองรูปแบบใหม่ เป็นดินแดนที่ทุกคนคิดว่าเป็นอุดมคติอะค่ะ พลเมืองที่อยู่ในนั้นนะคะ ใช้ชีวิตอย่าง happy กับการอยู่ แทรกแซงธรรมชาติแบบอย่างสุดขั้วคือแบบไม่มีทางแก่ คือทุกคนแบบใช้ชีวิตแบบอย่าง happy เลย ซึ่งแบบก็ตรงข้ามกับชีวิตจริงๆแล้ว การมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการผสมเทียมใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สามารถกำหนดจีนกำหนดแบบว่าอยากจะให้เด็กมีคุณลักษณะยังไงรูปร่างหน้าตาความคิดทัศนคติตั้งแต่เริ่มแรกอะตั้งแต่เริ่มเป็นตัวอ่อนเนี่ยอะไรยังไงอะคะซึ่งมันแบบ โอ้โห มันแบบ ดิสโทเปียมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญคือการเมืองแบบใหม่ที่แบบทุกคนใฝ่ฝัน คือเอาตรงๆคือแบบ เล่มเนี้ยคือแบบมันน่าอ่านมากๆ แต่แบบว่าเราไปเดินดูฉบับตีพิมพ์ภาษาไทยในนั้นละค่ะ ในร้านคิโนะเนี่ยหาไม่เจอ แต่ก็เลยว่าเออเล่มนี้อะ คิดว่า ความความหนาของเล่มนี้มันแบบไม่ได้หนาเกินไป แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราน่าจะอ่านจบเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเล่มที่แบบ ต้องมี ก็สรุปคือคลิปนี้เราได้มาสองเล่มนะคะ ซึ่งแบบ ในความคิดก็คือเป็นเล่มที่แบบอยากอ่าน อยากอ่านอีกแล้ว ก่อนหน้านี้คือที่เราซื้อมาช่วงงานหนังสือก็คืออยากอ่านอีกแล้ว แต่แบบเล่มนี้ก็อยากอ่านอีกแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เลยเออเป็นเล่มที่แบบน่าอ่าน แล้วก็อยากรีวิวให้ฟังด้วย แบบอยากอ่านจบแล้วก็กลับมารีวิวให้ให้ทุกคนแบบได้อ่าน แล้วก็ได้มีเล่มที่ทุกคน รู้สึกว่าเอ้ยชอบเล่มนี้ หรือชอบแบบเนื้อเรื่องเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราแฮปปี้มากๆเวลาที่แบบว่าเราป้ายยาแล้วทุกคนก็แบบอุ๊ย มันแบบน่าอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเราเองก็แฮปปี้นะคะ ก็ สำหรับ ครั้งนี้ก็คือซื้อมาสองเล่ม แล้วก็อีกมีอีกสิ่งหนึ่งที่แบบอยากอวด น้องคาปิบาร่าไปเดินดูในคิโนคุนิยะค่ะ แล้วแบบไปจ้องหน้าน้องแบบเนี้ย เหมือนน้องมันฟีลแบบว่า จะซื้ออีกแล้วเหรอมนุษย์ จริงเหรอ จะซื้ออีกแล้วเหรอ เอาจริงเหรอ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยแบบ น้องกลับบ้านกับเราแล้วแหละ น่ารักมากๆ ก็ นอกจากหนังสือแล้วนะคะ ก็ยังมีน้องคาปิบาร่าด้วย น้องมีกระดิ่งด้วยนะคะ แบบห้อยได้ คิดว่าจะแบบห้อยกับกระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ แบบเป็นเชิงเหมือนสัญลักษณ์ว่า จะซื้ออีกแล้วเหรอมนุษย์ จะซื้ออีกแล้วเหรอ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ